เครดิตสดใสเมะ ขอขอบคุณเพจผู้แปล พี่หมีอยากแปลด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย ไม่คิดเลยว่าจะชวนทั้งสองคนออกมาได้จริงๆ เจ้าหนู บอสชอบเธอมากเลยนะ
ขอทำความเข้าใจกับแกให้ถี่ถ้วนก่อน จะได้รู้ว่าฉันไม่ได้รังแกแกนะ สองคนนี้น่ะเป็นคนคุ้มกันฉันที่ติดตามฉันมาหลายปีแล้ว ชายร่างใหญ่นั่นคือเปียวมา เขาเป็นคนหนังเหนียว กันของมีดคมได้มีพลังราวกับวัวแกร่ง ชายร่างเล็กนั่นคือโหผี ร่างกายของเขาราวกับเงาและลม ฆ่าคนมาแล้วนับไม่ถ้วนด้วยมีดผ่าแตงโมนั่น แม้แต่ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาทั้งสองคนได้ หากเธอไม่ตายได้ก็จะชนะ อะไรนะ ไม่ไหวแม้แต่ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้เหรอ ฮึ นั่งยอง ท่านี้เป็นกลยุทธ์แบบไหนกัน แกเคยเห็นไหมเจ้าอ้วน แน่นอนว่าพวกแกไม่เคยเห็นมัน ความรู้เฉพาะของตระกูลหยางไม่เคยถูกแพร่งพราย อะไรนะ หนึ่งในวิชาลับการป้องกันศัตรู ฮู้ฮ่าเฮือเฮ โอ้ท่า อินซีถอยทับ งงละสิ ฮ่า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 ดูเหมือนเท่กับปรมาจารย์หรือเปล่าล่ะ อ๋อ <laughs> นักเรียนชั้นประถมโชว์ยิมนาสติกสินะ ฉันเคยเห็นอยู่หน้าประตูโรงเรียนประถม ฮ่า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 
ไอ้หนูน้อย กล้าดียังไงมาล้อเลียนพวกเรา วันนี้ฉันจะหาที่ตายให้แกเอง
โอ้โอ้น่ากลัวจังเลย ฮึ
ถอยซะ ร่างกายราวกับเงาไร้ลมใช่ไหม อะไรเนาะ ไอเด็กนี่ ฮึ ฮะ หืม ว้าว เจ้าอ้วน บล็อกได้สวยเลย ไอเด็กบ้านี่มีพลังแค่นี้เองเหรอ แกทำอะไรฉันไม่ได้อีกแล้ว เอ๊ะ นี่มัน พลังภายในเหรอ ฮึม ขยะเอ้ย ยังจะปากดีอีกเหรอ ฉันยังไม่ทันได้อุ่นเครื่องเลยนะ นึกไม่ถึงว่าจะเอาชนะสองคนนี้ได้ด้วยการต่อยแค่หมัดเดียว น้องชายขอถามชื่อนายหน่อย ชื่อไม่ได้เปลี่ยน แซ่ก็ไม่เปลี่ยนด้วย หยางเฟิง เฮ้ยหยางเฟิงเหรอ หยางเฟิง น้องชาย นายคือหยางเฟิงจากโรงพยาบาลผิงอันใช่ไหม หืม ใช่แล้วจะทำไม
ชิวเยี่ยนเธออย่าเศร้าไปเลย บอสโอหยางคงไม่น่าจะเอาชีวิตหยางเฟิงหรอก อย่างมากที่สุดเขาคงได้รับบาดเจ็บบ้าง เธอพาเขามาที่นี่ทำให้เขาได้เห็นของหรูหรามากเลยนะ
แม่งเอ้ยไม่นึกเลยว่าจะทำให้ฉันขายขี้หน้าได้ขนาดนี้ เหมือนถูกเอาหน้าถูกับพื้น โอหยางจิ้นตาเท่านี่ฉันจะจำไว้
หยางเฟิงออกมาแล้ว
พี่หยางเฟิงนี่เป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เลย ผมจะคืนเงินให้แก่พี่เอง พรุ่งนี้ผมจะให้ใครสักคนส่งของขวัญพิเศษไปที่บ้านท่าน เพื่อเป็นการขอโทษนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจหรอก ถ้ามีเวลาในอนาคตก็เชิญมาเล่นกันได้บ่อยๆนะครับ ตราบใดที่พี่เต็มใจมาผมจะให้ส่วนลด 50% ทุกครั้งเลย สวัสดีครับบอส หือ นี่มัน เป็นไปได้ยังไง
นึกไม่ถึงเลยว่าโอหยางจิ้นจะออกมาส่งเขาด้วยตัวเองจริงๆ เดินช้าๆนะครับพี่หยาง บอส ท่านเยี่ยคนนั้น ทำไมถึงทำให้บอสกลัวมากเลยหรือ มีใครอยู่เบื้องหลังเขางั้นหรือคะ
ตัวเขาเองต่างหากที่ไม่ควรไปยุ่งด้วย เอาเป็นว่าสมมุติว่าฉันกระทืบเท้าและทำให้เมืองจงไห่สะเทือนได้ แต่ท่านเยี่ยแค่กระทืบเท้า อาจจะทำให้ทั่วประเทศสั่นสะเทือนเลยก็ได้ หยางเฟิงคนนี้ช่วยชีวิตท่านเยี่ยไว้ เขาจะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น หยางเฟิงมีทักษะการแพทย์ชั้นเยี่ยม และศิลปะการต่อสู้ที่โดดเด่น ความสามารถของคนแบบนี้ ต่อให้เอาชนะไม่ได้ ก็ไม่สามารถเป็นศัตรูกับเขาได้หรอก
วันต่อมา
เร็วเข้า เร่งมือหน่อย ประธานจะมาแล้ว ตื่นตัวกันหน่อยเซ่
รองผอ.โรงพยาบาลผิงอัน หานซื่อเหวย
อะไรกันเนี่ย ให้พวกเราไปต้อนรับประธานเนี่ยนะ ไม่ต้องดูแลคนไข้เลยหรือไง นายดูไม่ออกเหรอ หานซื่อเวยอยากจะเป็นผอ.จนตัวสั่นแล้ว ดูก็รู้ว่าประจบด้านๆจริงๆ ยินดีต้อนรับท่านประธานครับ เฮ้เฮ้ยินดีต้อนรับท่านประธานมู่ ระวังหน่อยนะครับท่านประธาน ประธานบริษัทหลงเหย่า มู่จือเยียน บริษัทหลงเหย่าเป็นบริษัทผลิตยาขนาดใหญ่ มีโรงพยาบาลผิงอันเป็นหนึ่งในเครือ ผมดีใจมากเลยครับที่ท่านประธานมาด้วยตัวเอง ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา ประธานเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย ไม่ได้มาเสียเที่ยวเสียแฮะ เออ น่าเสียดายที่เราเอื้อมไม่ถึง ผอ.ลีล่ะ ทำไมเขาถึงยังไม่มา ผอ.ลีกำลังยุ่งครับ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร คราวหลังก็ไม่ต้องมาต้อนรับฉันหรอก ถ้าคนไข้ตกใจขึ้นมาจะทำยังไง เสื้อคุณค่ะ เฮ้เฮ้ผมได้จัดการคนไข้เรียบร้อยแล้วครับ พอดีทุกคนอยากเจอท่านมาก ก็เลยเรียกมานะครับ ที่มาครั้งเนี้ยจะมาหาคนที่ชื่อหยางเฟิง ได้ยินเขาว่าเขารักษาคุณเยี่ยจนหาย เขาช่วยบริษัทเราได้มากเลยนะ เออ หยางเฟิง มันหยิ่งนะครับ ไม่ยอมมาพบท่าน ความจริงแล้วท่านเยี่ยก็คงโชคดีเฉยๆ ร่างกายเขาไม่ได้แย่หรอกนะครับ จางจงเต๋อหัวหน้าแพทย์อัจฉริยะของโรงพยาบาลยังรักษาไม่ได้เนี่ยนะ หมายความว่าหมอจางไม่เก่งสินะ ไม่ครับ คือผมหมายถึง ไปดูก่อน ครับ จางจงเต๋อรักษาท่านเยี่ยเหรอ อย่างนี้นี่เอง ถ้าจางจงเต๋อไม่สามารถรักษาท่านเยี่ยได้ โรงพยาบาลซวยแน่ หากท่านเยี่ยเสียชีวิตในโรงพยาบาลของเราก็จะเป็นแพะรับบาป ไม่แปลกใจเลยที่เบื้องบนจะส่งเยี่ยเรา คนที่ใกล้จะตายมาหาเรา พวกเราถูกทอดทิ้งสินะ อย่างที่ท่านมู่เห็น แม้ว่าโรงพยาบาลนี้จะเป็นเพียงสาขาเล็กๆ แต่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยและยังสมบูรณ์อีกด้วย เราได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ความเครื่องมือชั้นสูงสุดทั้งหมดที่เราควรมี ระวังบันไดด้วยนะครับ พวกเราจะพยายามเรื่อยๆนะครับ แค่ปรับเพียงเล็กน้อยกำไรของโรงพยาบาลก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ผอ.ลี่ไม่มีเวลาดูแลเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้เลยครับ ต่อไปจะพาคุณมู่ไปตรวจพื้นที่สำนักงานพยาบาลของเราครับ พูดตามตรงไม่มีโรงพยาบาลใดที่มีสำนักงานที่ดีไปกว่าของเราแล้วครับ จุดประสงค์หลักคือการดึงดูดแพทย์ที่เก่งกาจให้มากที่สุดมาที่โรงพยาบาลของเรานั่นเอง ผมก็เลยพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีครับ เชิญทางประธานครับ ดูรวมๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่เลวเลยนี่นะ หยางเฟิงทำอะไรในเวลางานเนี้ย เขาน่ะเหรอหยางเฟิงอายุแค่นี้ ผมว่างก็เลยวิจัยร่างกายมนุษย์ไงครับ คุณคือประธานเหรอครับ สวัสดีครับ เออ ไปกันเถอะ ประธาน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมจะสั่งสอนเขาเดี๋ยวนี้ ไม่สิต้องไล่ออกเลย ไม่ต้อง เรียกเข้ามาพบฉัน นอกจากซูกูคนอื่นไม่ต้องตามมา ฮะ อะครับ เฮ้อ เสร็จสักที ต้องไปตรวจคนไข้อีกต้องหลายคน ทำงานเถอะเดี๋ยวหานซื่นหวานก็หาว่าเราอู้อีก เฮ้อ เป็นอะไรเหรอ คือฉันเรียนหนักมาหลายปีแล้ว แล้วก็ยังไปเรียนต่อต่างประเทศ เพื่อจะสร้างอนาคตด้วยตัวเองของฉัน แต่ดูประธานมู่สิเธอแก่กว่าฉันแค่ไม่กี่ปี แต่เป็นประธานแล้วแถมยังสวยอีกอยู่ด้วย ต่อให้ทำงานหนักสองชาติ ฉันก็ทำไม่ได้แบบเธอแน่ จู่ๆก็รู้สึกท้อแท้ แล้วทำไมไม่แต่งงานล่ะ แล้วไปเกาะผู้ชายไง ลองพิจารณาฉันดูไหมล่ะ ถุย หยุดหลงตัวเองได้แล้วใครจะชอบนายกันนะ อีกอย่างนายแย่กว่าฉันอีกไม่ใช่เหรอ หยางเฟิงไปที่ห้องประชุม ประธานต้องการพบนาย หาผมเหรอ รองผอ.หานได้บอกฉันเรื่องของนายแล้ว นายรักษาคุณเยี่ยได้อย่างไร ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแม้ที่โลกแต่หมอจางก็รักษาหายไม่ได้ จะมีคนรักษาได้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ไปถามหมอจางล่ะครับ เซินยี่ต้องรู้ทุกเรื่องนี้แน่สิ จะมาถามผมทำไม นี่นายระวังคำพูดหน่อย ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่านายจะไม่ชอบหมอจางสินะ ไม่ใช่แค่เขาหรอก ฮึหมายความว่าไง ก่อนอื่นเลย ผมได้ยินว่าหมอจางพบอาการของคุณเยี่ยเมื่อปีที่แล้ว แต่เขาไม่สามารถรักษามันได้ และคราวนี้คุณเยี่ยล้มป่วยแต่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าแพทย์อัจฉริยะ เขากลับไม่ใส่ใจกับมัน คุณแค่ต้องการโยนความผิดให้กับโรงพยาบาลใช่ไหม และอีกอย่าง หมอจางไม่สนใจผู้ป่วยที่เกินความสามารถของเขา เขาคู่ควรกับการเป็นเซินยี่หรอครับ ข้อ 3 เมื่อบริษัทของคุณประสบปัญหา สิ่งแรกที่นึกถึงก็คือผลประโยชน์ของตัวเอง เพิกเฉยต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยสิ้นเชิง แล้วยังจะบอกว่าตนเองเป็นคนดีอีก พวกคุณทำถูกแล้วหรือ